สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ 7-Eleven ในประเทศไทย นอกจากจำนวนร้านค้าที่มีมากแล้ว เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนต่างชาติ รวมถึงคนไทยที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันมากรุงเทพครั้งแรกในปี 2542 อาหารของฉันในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกก็คือ ผลไม้จากคนขายริมทาง และจากร้าน 7-Eleven ฉันยังจำความหวานของสับปะรดและแตงโมสดได้ในราคาเพียง 10 บาท ฉันอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และแทบจะไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้เลย เมื่อฉันหาร้านอาหารในท้องถิ่น เมนูมักจะเขียนเป็นภาษาไทยโดยไม่มีรูปภาพ ร้าน 7-Eleven แห่งแรกเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2532 บนถนนพัฒน์พงศ์ในกรุงเทพมหานคร ในเดือนมกราคมปี 2561 มีร้าน 7-Eleven กว่าหมื่นแห่งในประเทศไทย มีคนบอกว่าเป็นเพราะสะดวก คนไทยจำนวนมากอาจจะใช้ 7-Eleven ในการชำระค่าใช้จ่าย หรือธุรกรรมทางธนาคารอื่นๆ คำแนะนำ หลีกเลี่ยงการยืนอยู่ข้างหลังคนไทยที่ถือบิลจำนวนมากที่ต้องจ่าย ทุกวันนี้ฉันไม่ค่อยซื้อของที่ 7-Eleven แต่ฉันเป็นแฟนตัวยงของ Slurpee ปัญหาเดียวที่ฉันพบในเกือบทุก 7-Eleven คือจะมีสุนัขนอนเฝ้าหน้าร้านเสมอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อปี 2523 ฉันไม่เคยมีปัญหาในการหาอาหารรับประทานในประเทศไทย นอกจากร้าน 7-Eleven แล้วในประเทศไทย ยังมีร้านอื่นๆที่คล้ายกันมาก เช่น Family Mart และอีก 2-3 ร้านที่ฉันไม่รู้จัก ทุกวันนี้ 7-Eleven เป็นร้านโปรดของฉัน เพื่อซื้อขนม บางครั้งก็เป็นอาหาร เช่น โอนิกิริ หรือซูชิที่จะนำกลับไปกินที่บ้าน และแน่นอนเพื่อจ่ายค่าไฟฟ้าและค่าอินเทอร์เน็ตของฉัน ตอนที่ฉันย้ายมาอยู่ในอำเภอเล็กๆใหม่ๆ ตอนนั้นยังไม่มี 7-Eleven แต่หลังจากนั้นไม่นานทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มเฟื่องฟู เมื่อมีร้าน 7-Eleven เข้ามา ชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่มากขึ้น ฉันคิดว่า 7-Eleven มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าที่ใดก็ตามที่มี 7-Eleven อารยธรรมจะตามมา คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ ดูเหมือนว่าที่ใดก็ตามที่มี 7-Eleven อารยธรรมจะตามมา แต่ถ้าร้าน 7-Eleven ไหนไม่มี Slurpee ก็ไม่ใช่ 7-Eleven ของแท้ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ในช่วงฤดูร้อนของกรุงเทพ ฉันใช้ 7-Eleven เพื่อหลบอากาศร้อน เพื่อใช้เครื่องปรับอากาศที่เย็นสดชื่น เวลาเดินไปตามถนนทุกๆ 100 เมตร แล้วจะเจอร้าน 7-Eleven เป็นจุดพักร้อน ฉันยังซื้อเบียร์เย็นๆ เพื่อนำกลับไปดื่มที่ห้องพัก คอมเมนต์ต่อมา ใกล้กับที่ฉันพัก บนถนนสายเดียวกัน มีร้าน 7-Eleven 3 แห่ง อยู่ไม่ไกลกัน ฉันชอบแซนด์วิชและเบอร์เกอร์พร้อมทาน ที่ประเทศไทยคุณสามารถหาแซนด์วิช แฮมและชีส ซึ่งฉันหาไม่ได้จากมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศมุสลิม ในประเทศไทยผู้บริโภคมีทางเลือกมากมาย เนื่องจากมีสินค้าหลากหลาย คอมเมนต์ต่อมา ในพื้นที่ที่ฉันอยู่ในรัศมี 1 กิโลเมตร มีร้าน 7-Eleven ประมาณ 5 ร้าน ซึ่งถือว่ามีมากจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ในขณะที่ฉันกับแฟนของฉันออกไปเดินเล่น หลังอาหารเย็น ฉันสังเกตเห็นว่าภายในรัศมี 4 บล็อกของอพาร์ตเมนต์ของเรา ซึ่งไม่ได้เป็นย่านที่พลุกพล่าน มี 7-Eleven 3 แห่ง แล้วก็ยังมี Family Mart และ Mini Tesco Lotus อีกด้วย ร้านขายของชำแบบดั้งเดิมที่อยู่ใกล้ที่สุดกับอพาร์ตเมนต์ของฉัน อยู่ห่างออกไปกว่า 1 กิโลเมตร ร้านสะดวกซื้อเหล่านี้พวกเขาขายสินค้าเดียวกันโดยทั่วไป ร้านนี้เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 7 วัน และขายเกือบทุกอย่างที่คุณอาจจะต้องการในขอบเขตของสินค้าพื้นฐาน คุณสามารถจ่ายค่าไฟฟ้าและเติมเงินโทรศัพท์มือถือของคุณได้ มันคือการช้อปปิ้งแบบครบวงจรอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมา 7-Eleven เป็นเรื่องราวความสำเร็จของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP บริษัทที่มีตระกูลร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยเป็นเจ้าของ เกือบทุกอย่างในร้านเป็นฟาร์มที่ผลิตขึ้นเอง เช่น ไส้กรอก แฮม ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์หลายร้อยรายการ ตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าของห้างแมคโคร ซึ่งเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ซึ่งผู้ค้าปลีกและซัพพลายเออร์ส่วนใหญ่ไปรับสินค้า ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของผู้บริโภคเกือบจะถูกควบคุมโดย CP แนวคิดก็คือการผูกขาด ดูเหมือนว่า Family Mart เป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่ที่นั่น เมื่อ 7-Eleven ร้านแรกเปิดในปี 1989 และฉันมักจะซื้ออาหารกลางวันที่นั่น ซึ่งอาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือฮอทดอก เพราะมันเร็วและถูก และบ่อยครั้งที่ฉันยังซื้อผลไม้สดจากรถผู้ขายที่หน้าร้าน 7-Eleven คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในเชียงใหม่ ฉันไม่ได้ซื้อของที่นั่นมากนัก แต่สะดวกตรงที่ฉันสามารถจ่ายบิลทั้งหมดของฉันได้ ค่าไฟ ค่าน้ำ และอื่นๆ เป็นเรื่องธรรมดาที่คนไทยเรียกร้าน 7-Eleven ว่าเซเว่นเฉยๆ ไม่มีคำว่า Eleven ตามหลังเวลาพูด คอมเมนต์ต่อมา หน้าร้าน 7-Eleven ในไทยแทบทุกสาขา มักจะมีสุนัขนอนเฝ้าหน้าร้านเสมอ อาจจะทำให้ไม่ชินตาสำหรับคนที่มาประเทศไทยครั้งแรก ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเมืองไทยอากาศร้อน พวกมันต้องการสัมผัสความเย็นของแอร์จากในร้าน บางครั้งอาจจะมีคนใจดีซื้อของให้มันกินด้วย คอมเมนต์ต่อมา ในครั้งแรกที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทย 7-Eleven กลายเป็นร้านอาหารสำหรับมื้อกลางวันและมื้อค่ำของฉัน ที่หน้าร้านมักจะมีสุนัขนอนเสมอ มีร้าน Family Mart จำนวนมากเช่นกัน แต่จำนวนร้านเซเว่นจะมีเยอะกว่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่เชื่อว่าร้าน 7-Eleven จะดีสำหรับคนไทย แม้ว่าพวกเขาอาจคิดว่าร้าน 7-Eleven จะสะดวก สิ่งที่ทำให้ฉันแปลกใจเกี่ยวกับร้าน 7-Eleven ในประเทศไทยก็คือ พวกเขาได้รับอนุญาตให้ขายสินค้าบางอย่างที่ถูกห้ามขายในร้าน 7-Eleven ที่สหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ต่อมา ความจริงแล้วประเทศไทยมีร้านอาหารให้เลือกมากมาย อร่อยราคาถูกมากกว่าที่ใดในโลก มีร้านอาหารสตรีทฟู้ดอยู่ทั่วทุกที่ การซื้ออาหารกินจากร้านเซเว่นจะดูแปลกมาก ยกเว้นจะเป็นเวลาตี 3คอมเมนต์ต่อมา ธุรกิจร้านสะดวกซื้อได้รับความนิยมอย่างมากในสังคมไทย เนื่องจากร้านสะดวกซื้อมีอาหาร เครื่องดื่ม ของว่าง และของใช้อื่นๆ ที่ทุกคนสามารถจ่ายได้ในราคาที่เหมาะสมทันที ร้านเปิด 24 ชั่วโมง หากใครชอบกินและรู้สึกหิว ก็สามารถหยิบของว่าง มีทั้งอาหารไทย อาหารจีน และอาหารแช่แข็งได้ ในขณะที่แบรนด์ 7-Eleven กำลังเติบโตและขยายตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไม่มีการแข่งขัน พวกเขาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และครบครันสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ ทำให้ร้าน 7-Eleven ในกรุงเทพและภูมิภาคเติบโตเร็วกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ แบรนด์ 7-Eleven ในประเทศไทย เจ้าของเป็นคนไทยเชื้อสายจีน คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ในประเทศไทยจะมีจำนวนประชากรหนาแน่นในพื้นที่เมืองหลวง ส่วนในพื้นที่ชนบทจะมีจำนวนประชากรเบาบาง ร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็ก เลยเน้นตั้งร้านในเมืองหลวงที่มีผู้คนจำนวนมาก ส่วนใหญ่ในชนบทมีผู้คนน้อยเกินไปไม่คุ้มที่จะมีร้านเต็มรูปแบบ คอมเมนต์ต่อมา เพราะสะดวกมาก ราคาถูก มันสะอาดไม่ว่าคุณจะไปที่ร้าน 7-Eleven สาขาไหน คุณจะพบสินค้าเหมือนกันถึง 99% ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลกับการหาสินค้า ในตอนที่ฉันอยู่ประเทศไทย เกือบทุกวันฉันไปร้าน 7-Eleven 3 ครั้งใน 1 วัน คือครั้งละ 1 มื้อ และเปิดทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หาอะไรกินได้ตลอดเวลา เมื่อคุณหิว พวกเขามีอาหารที่ร้อน ที่อุ่นให้ลูกค้าและมีของว่างด้วย คอมเมนต์ต่อมา 7-Eleven ในประเทศไทยประสบความสำเร็จจริงๆ สาเหตุที่มีร้าน 7-Eleven หลายแห่งในพื้นที่เดียวกัน เนื่องจากพวกเขาพิจารณาว่าอาจไม่เพียงพอที่จะรองรับความต้องการของทุกคนได้หมด และแม้ว่าจะมีแบรนด์อื่นเปิดขึ้นมาแข่งขันในพื้นที่ใกล้เคียงก็ตาม แต่จะแข่งขันได้ยากมาก และมักจะมีลูกค้าน้อย โดยปกติแล้วพนักงานของ 7-Eleven มีมารยาทดี และมักมีโปรโมชั่นที่ดีกว่า อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออาหารสำเร็จรูปมีหลากหลายกว่าและคุณภาพดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา CP เป็นผู้ถือแฟรนไชส์ระดับประเทศและเป็นเจ้าของแบรนด์ มีการขายแฟรนไชส์ให้กับคนที่ต้องการเปิดร้าน 7-Eleven เป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา ราคาของพวกเขาค่อนข้างแข่งขันได้ เมื่อเปรียบเทียบราคาสินค้าแบรนด์เดียวกันระหว่าง 7-Eleven กับซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ราคาเท่ากับซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อความสะดวกของคุณจะได้พร้อมทาน พวกเขาอุ่นอาหารให้คุณ ดังนั้นถ้าคุณซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ถ้วยหรืออาหารแช่เย็น พวกเขาจะอุ่นให้คุณ คอมเมนต์ต่อมา สาเหตุที่ประเทศไทยมีร้าน 7-Eleven เยอะมาก เป็นเพราะคนไทยชอบทานอาหารตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมง คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ในประเทศไทย ร้านเซเว่นคุณสามารถจ่ายบิล ซื้ออาหาร ขนม เครื่องดื่มเย็นหรือร้อน และอื่นๆ ด้วยสภาพที่ร้อนในเมืองไทย การไปที่ร้าน 7-Eleven ที่มีแอร์ 24 ชั่วโมง ทำให้ได้คลายร้อนเป็นอย่างดี แล้วหาอะไรกิน เราเป็นอันดับ 2 ของโลกที่มีร้าน 7-Eleven มากกว่า 12,000 แห่ง เป็นรองแค่ญี่ปุ่นที่เป็นอันดับ 1 มาดูกันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ร้าน 7-Eleven ในไทย มีบริษัท CPALL เป็นเจ้าของ อยู่ในเครือ CP ซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้ค้าปลีกอาหารรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เจ้าของเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่ฉลาด ซึ่งรู้วิธีดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทย กลยุทธ์ของพวกเขาไม่มีอะไรพิเศษจริงๆ หากนำไปใช้กับประเทศอื่น พวกเขาอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง หรือถูกฟ้องร้องเรื่องการผูกขาดตลาดได้ แต่ในเมืองไทยเขาไม่ต้องเผชิญกับปัญหานี้ นอกจากนี้พวกเขายังขายโทรศัพท์ของ True ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ โดยเป็นบริษัทในเครือเช่นเดียวกัน ฉันไม่ได้หลีกเลี่ยง 7-Eleven เป็นพิเศษ แต่ถ้ามีทางเลือกอื่นที่อยู่ไกลๆ ฉันจะเลือกทางเลือกนั้น นอกจาก 7-Eleven แล้วยังมีคู่แข่งอย่าง Tesco Lotus Express Mini Big C และ Family Mart แต่สาขามีน้อยมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับร้าน 7-Eleven ในประเทศไทย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ